โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม ไอฮามอยเช่นเคยนะครับผมนะก็วันนี้จะมาแจก mod ท่าทางนะครับผม mod ท่าทางหย่งชุนนะครับ เหมือนท่าแบบ GTA V นะครับ ดูนะครับทุกคนนะ นี่นะครับนี่นี่นี่โคตรเท่นะครับทุกคน โอเคผมเห็นหลายช่องแจกมาละเดี๋ยวผมก็ขอแจก ต่อเลยนะกันนะครับ วันนี้ก็ให้เครดิตด้วยนะครับ ผมก็มาจากช่อง พี่บอลนะครับบอล HD นะครับผมนะ โอเคนะครับก็ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ สอนในคลิปนี้แหละ โอเคนะครับ ก็ดูนะครับทุกคนนะ ต่อยครับผม ต่อย ต่อย ต่อยอะต่อย ต่อย ต่อย โอ้โห โคตรเท่อะครับ เหมือน GTA V เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ต่อยรถแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โคตรเท่นะ มีมอท่ากระโดดด้วยนะครับ มอตัวนี้มีท่ากระโดดด้วยนะครับ ครับ ขอต่อยเลยกัน เอ้ย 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 นี่โคตรเท่นะครับทุกคน โอ้โห พอแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ ไปดูวิธีการ ลงตัว mod นะครับ ลงตัว mod ท่าหย่งชุนกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับผมก็ เข้ามาในแอป ตัวที่เราจะมองลง mod แล้วนะครับ โอเค ให้ทุกคนไปโหลดแอปตัว Z มานะครับ โอเค แล้วก็ไปโหลดตัว mod มานะครับผม โอเคนะครับ ก็ให้ทุกคนถ้าทุกคนโหลดมาเสร็จเราจะไม่ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็มันจะอยู่ไฟล์มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดของทุกคนนะครับ แล้วก็มันจะมีนี่ครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับท่าหย่งชุนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนกดไปคลิกไปที่ไฟล์นะครับหนึ่งครั้งนะครับ โอเค แล้วก็กด extract here นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะได้ mod เออไม่ใช่ mod เฮียพูดผิดอีกแล้ว ก็จะได้ ตัวที่เราจะให้ ว่าซ่านจะให้ ใช้ ใส่รหัสนะครับ login ไฟล์นะครับ ให้ทุกคนนะพิมพ์ตามผมเลยนะครับ T นะครับผม ARUMA นะครับ หรือว่าอ่านว่าทา ยูมะนั่นเองนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนี่เราก็จะได้2ไฟล์ตัวนี้มานะครับ โอเค ให้ทุกคนครับ กดไปที่ไฟล์แรกนะครับผม กดไปหนึ่งครั้งแล้วก็จะได้2ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ทุกคนนะครับ กด นี่ครับ ตัวลูกศรติ๊กถูกนะครับ ที่มันซ้อนกันนะครับสองตัวนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดไปที่ ไฟล์สองตัวนี้แล้วก็กดมาที่ตรงจุด ติ๊กถูกสีเขียวด้านล่างขวามือสุดเลยนะครับโอเคกดเข้าไปหนึ่งครั้ง กดค้างครับไปที่ไฟล์ที่เรากดติ๊กถูกสองอันนะครับ กดแล้วก็กด Copy นะครับ หรือว่าจะกด cut ก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้กด Copy นะครับแล้วโอเคกดไปนะครับ แล้วก็กดจุด 2 จุดนะครับ กดไปอีกครับ แล้วก็จะเด้งออกมาหน้านี้นะครับ กดไปที่ Android นะครับ Data นะครับผมเลื่อนลงมาครับ หา com.rockstar กดเข้าไปนะครับ com.rockstar คืออะไรนะ มันก็คือ GTA นะครับโอเคกดเข้าไปแล้วกดไปที่ไฟล์นะครับ พอถึงมาที่ไฟล์แล้วไหม ที่ได้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกดเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็กดวางเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กด Apply to all file นะครับ Apply นะครับ ผมพูดผิด แล้วก็กดนี่ครับ Repack นะครับ กดติ๊กถูกก่อนนะครับ แล้วมากด Repack นะครับ กดปั๊บเข้าไปโอเค แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันลง mod เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็จะมาสอนลง mod เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ